สวัสดีครับ เปิดประชุมนะครับ ครบเครื่องการลงทุนกับฟิลลิปนะครับ วิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวัน ประจำวันที่ สาม พฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตัวแรกนะครับเป็น ASP นะครับ Asia Plus Holding นะครับ กำไร quarter สามเนี่ยออกมาเพียง แปดสิบหก ล้านนะครับ ลดลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ year on year สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับ อันนี้คิดว่ามาจากเรื่องของรายได้ค่านายหน้าลดลง และรายได้อื่นๆค่อนข้างลดลงเยอะนะครับ แต่ที่สำคัญคือกำไรที่เป็นส่วนสำคัญทำให้กำไรลดลงมากนะครับ คือผลขาดทุนจากการซื้อซื้อขายเงินลงทุนนะครับ สี่สิบเก้า ล้านนะครับ จากที่เคยกำไร แปดสิบแปด ล้านนะครับ ใน quarter สาม ปี ห้าเจ็ด นะครับ สำหรับในไตรมาสสี่คิดว่าสภาวะตลาดที่ดีขึ้นนะครับ การซื้อขายที่ดีขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ ก็น่าจะให้ค่านายหน้าของบริษัทนี้ปรับตัวดีขึ้นนะครับ และน่าจะส่งผลดีต่อผลประกอบการได้ดีขึ้นนะครับ ซึ่งส่วนหนึ่งนั้นอาจจะเป็นเพราะว่าการซื้อขายเงินลงทุนอาจจะไม่ขาดทุนมากเหมือนไตรมาสก่อน ปรับประมาณการกำไรนะครับ เอ่อ เพราะว่าผลขาดขาดทุนเนี่ยเงินลงทุนที่สูงกว่าคาดนะครับ ปรับลดประมาณการกำไรปี ห้าแปด ลดลง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ปรับลด เงินปันผลเหลือ ยี่สิบสี่ สตางค์และ ยี่สิบแปด สตางค์นะครับ สำหรับปี ห้าแปด ห้าเก้า นะครับ ยัง ยังมองราคาพื้นฐานที่ สี่บาท สิบ สตางค์นะครับ แนะนำซื้อนะครับ ตัว AAV นะครับ ก็ คาดกำไรนะครับ เติบโต หนึ่งร้อยห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตามผู้โดยสารที่เพิ่มขึ้นนะครับ กำไรคาดกำไรเติบโต หนึ่งร้อยห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เอ่อ year on year อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ ล้านนะครับ ถ้าไม่รวม เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยกำไรจะโต หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากผู้โดยสารที่เติบโต ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รายได้เฉลี่ยต่อตั๋วนี่ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ Load Factor อยู่ที่ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จำนวนเครื่องบินเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบสี่ ลำ คาดว่าไตรมาสสี่นะครับ คิดว่าน่าจะเป็น High Season คิดว่าน่าจะเห็นผู้โดยสารรายได้เฉลี่ยต่อตั๋วสูงขึ้นอีกนะครับ ยังมองโตขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ปี ห้าเก้า นะครับ ก็ยังเติบโตต่อเนื่องนะครับ คงคำแนะยังแนะนำซื้อนะครับ ราคาพื้นฐานอยู่ที่ ห้าบาท เจ็ดสิบห้า สตางค์นะครับ สำหรับตัว LPN นะครับ ก็ดูแล้วกำไร quarter สามน่าจะเป็นกำไรที่สูงสุดนะครับ แม้ว่าปีนี้เนี่ยบริษัทจะเปิดโครงการน้อยลงยอดขาย ยอดจองนี่ก็ต่ำลงนะครับเป็นเพราะว่าภาวะของตลาดไม่ค่อยดีนะครับแต่เขาก็ยังมี backlog เก่าๆนะครับซึ่งมาเรามาโอนใน quarter นี้ค่อนข้างเยอะนะครับและน่าจะเป็นไตรมาสที่มีกำไรสูงสุดส่วนมองต่อไปในไตรมาสสี่นะครับก็ทำให้มี backlog ที่รอโอนเนี่ยยังไม่เยอะเพราะฉะนั้นไตรมาสสี่จะเป็นกำไรที่ชะลอลงสำหรับปีหน้าเนี่ยยอดจองที่ชะลอลงในก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะทำให้ผลประกอบการปีหน้าอาจจะเติบโตได้ไม่เยอะนะครับซึ่งเราคาดการณ์ว่าจะเติบโตได้แค่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นนั้นเป็นผลจากตลาดคอนโดที่ชะลอตัวลงและบริษัทมีแต่สินค้าคอนโดอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้น growth จะไม่มากนะครับระดับราคาปัจจุบันเนี่ย พี อี ใกล้ราคาเฉลี่ยยังคงคำแนะนำถือนะครับราคาพื้นฐานอยู่ที่ สิบเก้าบาทสิบสตางค์ ตัว SAPPE นะครับก็คาดว่ากำไร quarter สามเนี่ยกำไรจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับจากยอดขายต่างประเทศที่หดหายไปนะครับ คิดว่ากำไร quarter สามนะครับจะเพิ่มขึ้นเพียง หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับมาอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด ล้านนะครับจากยอดขายที่ต่างประเทศที่น้อยลงนะครับโดยเฉพาะจากจีนและอินโดนีเซียโดยในจีนเนี่ยมีผลกระทบจากการเก็บ สต็อกเต็มนะครับของคำสั่งซื้อของไตรมาสที่แล้วนะครับรวมถึงการตีตลาด traditional trade นะครับซึ่งยังไม่กลับมาครอบคลุมเต็มที่ทำให้บางช่องทางเนี่ยเกิดเจอการเลียนแบบบ้างนะครับสำหรับในอินโดนีเซียเนี่ยได้รับผล กระทบจากเงินรูเปียที่อ่อนค่าลงเศรษฐกิจที่ซบเซานะครับแต่ยอดขายในประเทศเนี่ย ฟื้นตัวขึ้นนะครับจากความสำเร็จในการเปลี่ยนสูตรแพคเกจจิ้งผลิตภัณฑ์ SAPPE Beauty Drink นะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยยอดขายต่างประเทศที่ฉุดลงเนี่ยทำให้ผลประกอบการในไตรมาสนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นไม่มากนะครับอีกทั้งยังมีขาดทุนอัตราแลกเปลี่ยนนะครับจากการเข้านำเข้าวัตถุดิบบางประการนะครับ โดยมีขาดทุนมูลค่าขาดทุนอยู่ที่แปดล้าน เรามีการปรับประมาณการกำไรนะครับปีห้าแปดลดลง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นั้นสาเหตุหลักมาจากยอดขายจากจีนและอินโดนีเซียนะครับไม่ไม่ได้มาตามคาดนะครับสองการปรับสัดส่วนรายจ่ายและค่าใช้จ่ายและการขายและบริหารนะครับเพราะว่ามีการทำแคมเปญต่อเนื่องนะครับและมีขาดทุนอัตราแลกเปลี่ยนนะครับเรายังมองนะครับในครึ่งปีหลังคิดว่า ในส่วนของ ยอดขายจากจีนและอินโดนีเซียเนี่ยน่าจะกลับมาปกติในปีหน้านะครับยังคงคำแนะนำซื้อนะครับมองราคาพื้นฐานปีหน้าที่ สามสิบหกบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ สำหรับตัว VGI นะครับก็ กำไรลดลง Quarter สองปีห้าเก้ากำไรลดลง สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่ายังดีกว่าคาด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับจากภาษีที่น้อยกว่าคาดและการรับรู้ส่วนแบ่งกำไรที่มากกว่าคาดนะครับหากไม่รวมกำไรพิเศษกำไรจะลดลง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครึ่งปีหลังคิดว่าน่าจะดีกว่าครึ่งปีแรกนะครับจากพื้นที่สื่อใหม่ๆที่เข้ามาไตรมาสสามน่าจะเป็น high season น่าจะมีการฟื้นตัวที่ดีขึ้นแม้ว่าจะไม่สูงเหมือนในอดีตนะครับคิดว่าจะมีความชัดเจนขึ้นนะครับในการให้บริการผ่านสื่อออนไลน์นะครับซึ่งจะเริ่มคุยกับทาง ไลน์ และ Facebook แล้วนะครับเรายัง มองว่าผลประกอบการในปี ห้าเก้าจะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย ล้านลดลง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ คิดว่า รายได้นะครับปีห้าเก้าจะลดลง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่กำไรนั้นคิดว่าจะเพิ่มขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนนะครับซึ่งมีรายการพิเศษถ้าไม่มีรายการพิเศษผลการดำเนินงานยังลดลงอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับและลดลงถึง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ยังคงคำแนะนำขายนะครับราคาพื้นฐานอยู่ที่ สามบาทเจ็ดสิบสตางค์ สำหรับตัว TVO นะครับก็กำไร เอ่อ คิว สาม ปีห้าแปดน่าจะเพิ่มขึ้นจากการดำเนินงานปกติและกำไร เอฟ เอ็กซ์ นะครับ ก็คาดว่า คิว สาม จะเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year และ คิว on Q แม้ว่าราคาขายจะต่ำลงแต่ส่วนต่างของราคาขายวัตถุดิบกว้างขึ้นทำให้มาร์จิ้นยังสูงและมีค่าใช้จ่ายเพิ่มจากการกระตุ้นยอดขายรวมถึงมีกำไรอัตราแลกเปลี่ยนที่สูงขึ้นปรับประมาณการปีห้าแปดขึ้นนะครับจากงบ คิว สาม ที่ดีกว่าคาดการดำเนินงานปกติปีห้าเก้าน่าจะขยายตัวได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ศักยภาพการดำเนินงานยังแข็งแกร่งนะครับเมื่อเทียบกับคู่แข่งทำให้ผลประกอบการนี้ยังมีการเติบโตต่อเนื่องมีเงินปันผลจ่ายสม่ำเสมอและปัจจุบันราคา ราคาปัจจุบันเนี่ยทางฝ่ายคงคำแนะนำถือราคาพื้นฐานอยู่ที่ ยี่สิบเก้า บาท สำหรับตัว KBANK นะครับก็ ยังมองอนาคตมีความไม่แน่นอนสูงนะครับดูจากตัวเลขเศรษฐกิจปีหน้านะครับซึ่งน่าจะขยายตัวได้แค่ สองจุดห้า ถึง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากปีนี้ สองจุดแปด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของ KBANK นะครับก็จะมีเป้าสินเชื่อที่ปล่อยไม่ไม่แตกต่างจากปีนี้โดยคาดว่าจะปล่อยเพิ่มได้ หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับจากปีนี้ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับณสิ้นไตรมาสสามนี้ปล่อยได้ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ยังห่างเป้าพอสมควรนะครับก็ยังหวังไปที่ คิว สี่ ว่าการปล่อย สินเชื่อซึ่งเป็นช่วง High Season น่าจะเป่าได้สินเชื่อได้ตามเป้าในที่สุดนะครับ ภาวะเศรษฐกิจยังไม่ฟื้นตัวนะครับทาง KBANK ก็มีการปรับขึ้นระดับการตั้งสำรองนะครับขึ้นเป็นนะคิดว่าสิ้นปีนี้อยู่ที่ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับจาก คิว สาม อยู่ที่ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังมีการตั้งสำรองเพิ่มขึ้นอยู่นะครับสำหรับปีหน้า เอ็น พี แอล อาจจะเพิ่มขึ้นเป็น สามจุดห้า ถึง สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ระดับการตั้งสำรองยังน่าจะอยู่สูงนะครับซึ่งการปรับขึ้นการตั้งสำรองเนี่ยเพื่อที่จะเป็นทำให้สัดส่วนสำรองต่อ เอ็น พี แอล เพิ่มขึ้นนะครับ ในปีหน้าเนี่ยสินเชื่อเติบโตน่าจะมาจากสินเชื่อรายใหญ่เป็นหลักนะครับผลตอบแทนอาจจะไม่มากประกอบกับรายได้ค่าธรรมเนียมรายได้ไม่ใช่ดอกเบี้ยจะเพิ่มขึ้นจากปีนี้ไม่น่ามากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฐานที่ใหญ่ขึ้นคาดว่าต้นทุนต่อรายได้ยังสูงอยู่ สี่สิบห้าถึงสี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับกำไรปีหน้าก็ คาดว่าจะอยู่ที่ สี่หมื่นหกพัน ล้านจากปีนี้ สี่หมื่นสี่พัน ล้านนะครับ ปรับราคาพื้นฐานลงเหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก บาทนะครับปรับคำแนะนำ เป็นซื้อนะครับเพราะว่าราคาหุ้นเนี่ยเริ่มตกลงมาจนมีส่วนต่างจากราคาพื้นฐานมากขึ้น สำหรับในส่วนของข่าวตลาดนะครับวันนี้เรามีข่าวของ IRPC นะครับประกาศงบ คิว สาม ลดลง จาก คิว สอง นะครับ สี่พันสองร้อย ล้านมาเหลือ แปดพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านนะครับเนื่องจากขาดดุลสต็อกขาดทุนอัตราแลกเปลี่ยนนะครับอย่างไรก็ตามขาดทุนไตรมาสสามที่ยังออกมาดีก็ยังดีกว่าคาดนะครับเนื่องจากขาดทุนสต็อกเนี่ยน้อยกว่าที่คาด ผลประกอบการ คิว เก้า เดือนนะครับเพิ่มขึ้นกว่า สิบหก เท่าจากปีก่อนนะครับเนื่องจากธุรกิจปิโตรเลียมนะครับได้รับผลบวกจากการเดินเครื่องที่เต็มมากขึ้นค่าการกลั่นปรับตัวดีขึ้นธุรกิจปิโตรเคมีนะครับ ธุรกิจปิโตรเคมีนะครับก็ได้สเปซของโอลิฟินที่สูงขึ้นแล้วก็ยังได้กำไรจากการกลับรายการค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญของบมจ. ที พี ไอ Aromatic นะครับ สองพันแปดร้อย ล้าน คิว สี่ น่าจะมองสเปซดีขึ้นนะครับช่วยสนับสนุนค่าการกลั่นใน คิว สี่ นะครับซึ่งได้เริ่มเดินเครื่องนะครับในเชิงพาณิชย์ของหน่วย ยู เอช วี นะครับในโครงการฟีนิกซ์จะช่วยหนุนผลประกอบการนะครับยังคงคำแนะนำซื้อราคาพื้นฐาน สี่บาทเก้าสิบ สตางค์นะครับ ICT นะครับกทกทคนะครับเลื่อนวันประมูลขึ้น เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์จากกรอบเดิม สิบห้า เป็นกรอบเดิมนะครับ สิบห้า ธันวาคม ห้าแปด นะครับเลขาธิการกสทช.เปิดเผยว่ากทคนะครับมีมติเลื่อนวันประมูลใบอนุญาตคลื่นความถี่ เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์เป็นวันที่ สิบห้า ธันวาคมนะครับโดยเสนอต่อครม.ต่อไปเพื่อให้การประมูลคลื่นความถี่ครั้งนี้มีความโปร่งใสยุติธรรมสร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชน การเลื่อนการประมูลออกไปส่งผลให้วันประมูลขึ้นความถี่ หก เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ถูกเลื่อนกลับไปวันเดิมจากเดิมเนี่ยจะเลื่อนขึ้นมาในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนะครับส่วนการประมูล หนึ่งพันแปดร้อย เมกะวัตต์ยังคงเป็นวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนตามเดิมนะครับทางฝ่ายมองว่าการเลื่อนการประมูลนี่ไม่มีผลไม่มีผลนัยสำคัญต่อการให้บริการ สี่จี ของผู้บริการนะครับโทรศัพท์มือถือนะครับแต่อาจจะส่งผลเชิงลบในด้านจิตวิทยาต่อการเข้าลงทุนกลุ่ม ICT ยังคงคำแนะนำลงทุนเท่าตลาดในกลุ่ม ICT โดยมี top pick คือ Advance นะครับราคาพื้นฐาน สองร้อยเจ็ดสิบสาม บาท SPCG นะครับโซล่าสหกรณ์ราชการ แปดร้อย เมกะวัตต์เปิดรับยื่น สามถึงสิบ พฤศจิกายนนี้นะครับโซล่าราชการสหกรณ์การเกษตรมีโควต้ากำลังการผลิต แปดร้อย เมกะวัตต์และรูปแบบสนับสนุน feed-in tariff ที่ ห้าบาทหกสิบหก สตางค์ต่อหน่วยเป็นระยะเวลา ยี่สิบห้า ปีโดยกำหนดเดินเครื่องเชิงพาณิชย์เป็น สอง ระยะอันแรกเนี่ยภายใน สามสิบ กันยายน ห้าเก้า นะครับ หกร้อย เมกะวัตต์อีกช่วงหนึ่งคือช่วง หนึ่ง มกราคม หกหนึ่ง ถึง สามสิบ มิถุนามิถุนายน หกหนึ่ง นะครับก็จะเตรียมทางด้านกกพเนี่ยจะรับยื่นขายไฟฟ้าในช่วง สามถึงสิบ พฤศจิกายนนี้ จัดสรรโควต้าให้โครงการที่ผ่านมาผ่านคุณสมบัติด้วยการจับฉลากนะครับโดยจะประกาศการจัดสรรในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมซึ่งจะเป็นโอกาสในการลงทุนแก่ผู้ประกอบการหากได้รับการจัดสรรจะเป็นบวกต่อผู้ประกอบการในกลุ่มอุตสาหกรรม เดมโก้ อี เอ กันกูล ไอเฟก โซล่า SPCG และซูเปอร์ทางฝ่ายเลือก SPCG เป็น top pick ราคาพื้นฐานปี ห้าแปด ที่ ห้าสิบ ที่ สามสิบ บาทต่อหุ้นเนื่องจากมี upside สูงกว่า ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และนอกจาก นี้ยังมีโอกาสที่เป็นผู้ลงทุนและยังเป็นโอกาสที่เป็นผู้รับเหมา อี พี ซี ในโครงการโรงไฟฟ้าพลังแสงอาทิตย์อีกด้วย นะครับสำหรับวันนี้นะครับมีเพียงเท่านี้นะครับขอให้นักลงทุนทุกท่านโชคดีในการลงทุนวันนี้ครับสวัสดีครับ